น้องช่วยประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะว่าช่วงนี้ถึงวันที่30มกราใช่ไหมคะจะมีนมฮอกไกโดถูกไหม
ใช่ค่ะ
อะไรแบบเชิญเลยค่ะน้องมาอีกคนแล้วค่ะ
อ่า เป็นโปรโมชั่นนะคะ
ดังๆได้เลยลูก
โปรโมชั่นจะมีมิรุกุซุป ซุปนมอะนะคะถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ แล้วก็จะมี
7 เมนูเพิ่มเติม
ใช่มี 7เมนูเพิ่มเติมก็จะเป็น
ฮะ พากันไปดูพากันไปดู ไปดูอีกรอบหนึ่งค่ะไปดูอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นซูชินะคะพี่
ค่ะ
แล้วก็มี ของข้างบนสายพานก็จะเป็น
ค่ะ
เนื้อนุ่มฮอกไกโด
เนื้อนุ่มมีตัวเนื้อด้วยเหรอตรงไหนเป็นเนื้อคะ
ใช่ค่ะ ขอโทษนะเป็นหมูนุ่มฮอกไกโด
เดี๋ยว เป็นหมูฮอกไกโด
ค่ะ จะเป็นจานสีแดง
จานสีแดงถ้าเราเห็นจานสีแดงก็คือเป็นหมูฮอกไกโด
ค่ะ ค่ะจานสีแดงหรือจานสีขาวจะเป็นหมูค่ะส่วนจานสีดำจะเป็นเนื้อนะคะ
ค่ะ จานสีดำจะเป็นเนื้อโอ้โหพอดีหน่อยเป็นสายเนื้อพอดีเลยขอบคุณนะคะที่มาแนะนำค่ะถ้าจานสีขาวก็คือหมู
ค่ะ จาน
แดงก็หมู
ค่ะแดงก็หมู
ดำเนื้อโอเคค่ะแล้วก็มาที่ตรงนี้
ดำเนื้อนะ
ตรงนี้คือซูชิ
ค่ะ
ปกติแต่
หน้าที่เป็นฮอกไกโดก็จะมีค่ะ
ค่ะ อ่ะหน้าไหนบ้างคะ
หน้านี้นะคะ
โอเคหน้านี้
ชื่อว่าคานิ มากิ spicy roll ค่ะ
ค่ะคานิมากิ cheesy roll ค่ะแล้วอะไรอีกคะ
ค่ะ ชีสซี่โรจะเป็นหน้านี้ชีสซี่โร
เนี่ยค่ะสายชีสต้องรีบมาเลยนะคะและตัวนี้อันนี้
อันนี้เป็น
corn
สลัด
ฮ่า
สลัด corn คุณกันค่ะ
corn สลัดนะคะค่ะ โอ้ตัวนี้ไหน
แล้วก็ถ้าอันนี้ก็เป็น เอบิเทนครีมชีสค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นครีมชีสนะคะ
ใส่หน้าด้วยไข่กุ้งแล้วก็ยำสาหร่าย
ค่ะ ผู้ชมน้ำลายไหลกันใหญ่แล้วค่ะค่ะ <laughs> พอดีคูปองวันนี้เป็นวันที่13ใช่ไหมคะคูปองจะยังขายอยู่ จนวันที่15แต่ถ้าหมดเมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นตอนนี้เหลือคูปองจากใบละ1,000ใบละ500ตอนนี้เหลือใบละ100เอง <laughs> หมดเร็วมากค่ะหมดเร็วมากขอบคุณน้องมากๆค่ะที่มาแนะนำนะคะเดี๋ยวตอนนี้หน่อยก็จะหยิบแล้วค่ะตักนะคะ
ค่ะ
หยิบสายชีสค่ะหน่อยเป็นสายชีสนะคะ หน่อยก็ต้องหยิบก่อนนะคะสักครู่ค่ะ หยิบก่อนนะคะ หยิบก่อนให้เพื่อนๆน้ำลายหกเล่นๆนะคะ น้ำลายหกเล่นๆกันนะคะ สักครู่นะคะ โอ้ขออนุญาตค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะเอาคอนสักหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า cheesy แซลมอนซูชิหนึ่งนะคะ แล้วก็ โอมิเกนครีมชีสหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวไหนอีกดีนะ ตัวไหนดีนะเอาตัวนี้ด้วยละกันตัวนี้ด้วยละกันนะคะ แล้วก็ต้องนี่เลยค่ะ นี่เลยอันนี้นะอันนี้โปรแดงต้องชอบแน่ๆเลยค่ะเป็นแตงกวาค่ะฝานบางๆค่ะฝานบางๆค่ะ แล้วก็ขออันนี้หน่อยนึงนะขออันนี้หน่อยนึงนะคะ โอเคค่ะ เอาแล้ว แล้วก็เอานี่ไปด้วย จะหิ้วยังไงดีนะ ไปอย่างนี้ดีกว่าสักครู่นะคะ โอเค ไปละ ไปรอบแรกก่อนแล้วนะ สาขานี้ช่วงไหนเป็นช่วงคนเยอะมากๆคะลูก
ช่วงตอนเที่ยงค่ะพี่ตอนนี้ ตอนอะไรไม่ค่อยมีคน
อ่าฮะค่ะเป็นยังไงคะเห็นน้ำซุปไหมคะ
พรุ่งนี้
น้ำซุปกำลังเดือด
เสาร์อาทิตย์นะคะมีเยอะ
พรุ่งนี้วันเด็กพรุ่งนี้วันเด็กทุกท่านคะอย่าลืมนะคะพาลูกหลานนะคะเหลนโหลนะคะมาค่ะมารับประทานค่ะดูสิคะนมเดือดขนาดนี้ค่ะ
แจกไอติมด้วยนะคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวนะน้องจะขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสำหรับพรุ่งนี้วันเด็กนะคะวันเสาร์ที่14นะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะมีแจกไอศกรีมด้วยนะคะวันคนละหนึ่งถ้วยค่ะ
ค่ะที่ไหนคะที่ไหนคะ
ที่หน้าร้านเลยค่ะ
ที่ไหนคะร้านอะไรคะเนี่ย
ชาบูชิค่ะ
Shabushi นะคะเป็นหนึ่ง
ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
ทุกสาขาเป็นหนึ่งในร้านโออิชิกรุ๊ปแต่ว่าเฉพาะ Shabushi เท่านั้นที่แจกไอศครีมใช่ไหมคะทุกสาขาทั่วประเทศ
ใช่ ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ เย้ เด็กๆดีใจเด็กๆดีใจค่ะเดี๋ยวต้องปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยแป๊บหนึ่งปรบมือ เชื่อได้ ตอนนี้ขอ หน่อยแล้วหน่อย